ดีใจจนยิ้มบ่หุบเลยน้องหม่อมเพิ่น
อืมโอ้ยใส่จะว่างามเลยว่าจังนี่ใส่ดูอืมยังหลายอย่างอยู่เนาะ
เยอะๆนี่
อืม
คือปักเดียวก็เดียวไปเต็มเบิดหน้าเออเยอะ
ว้าตโหใส่เลยบัดนี้งามเลยบัดนี้น่ะเสือใหม่แล้วเอามีหยังอะน่ะ
เอ้า เอ้า
ใส่ไปบัดมีช่องมาว่ะนี่
ป้า
เอ้าเสื้อไฟมันมีช่องเว้
โอ้จะไพ่แล้วว่ะนี่
ย
เปิดเบิ่งดูน้องละ
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดูน่ะออกมาในทงเสือเลยนะทางเจ้านกเมียนว้า
อ๋อโตยังคือไหนเบิ่งดูฮะ
จับจับยังดูเลย
อ่า
จักใบนับเป็นอยู่บ่
จับใบน่ะ
นับบ่เป็น
สนุกบอกให้น้องลองเสื้อโมกเบิ่งค่ะ
เอาออกก็ได้ล่ะ
ฝากมาให้กินหมูกระทะก็หาร้อยบาทเนาะ
เอาออกก็ได้ อื
โดย
ม
โอเคเอาน้องละครับเอา
อืม
เอาละให้เอื้อยบ่นี่สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยง สาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยง สาวลาวเนาะมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปียงในมื้อนี้ก็เดินทางมาหาน้องมอมคือเก่าเนาะทุกคนเลยเส้นเก่าเส้นเคย แต่ว่าพิเศษแน่จักเล็กจักน้อยว่าซั่นซะเนาะมื้อนี้สาวบุนเปียงมาในฐานะอ่าสะพานบุญเนาะทุกคนเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายฮักของสาวบุนเปียง ที่ว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ <coughs> คืออ้ายฮักคนนี้ก็ถือว่ารู้จักกันก็โดนพอสมควรแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เพิ่นก็คือฝากของหรือว่าฝากเครื่องมาให้ทางน้องม่อมเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ <coughs> โดยก็เป็นกล่องใหญ่เติบเนาะทุกคนเนาะฝากกล่อง อ่าบ่รู้ว่าทางในมีหยังแหน่เนาะรู้คร่าวๆก็คือมีเสื้อผ้าประมาณนี้ แล้วก็ฝากเงินห้าร้อยบาทมาให้ทางน้องม่อมเพิ่นกินหมูกระทะว่าซั่นซะเนาะ คือ <coughs> เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าน้องเพิ่นก็สิได้กินหมูกระทะ คือทางน้องเพิ่นนี่ตามที่ว่าเราก็ได้สัมภาษณ์มาเนาะ ทางน้องเพิ่นบ่เคยกินหมูกระทะจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่า <coughs> มื้อนี้ก็เลยแบบว่า เออก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่ว่าจะได้เครื่องของใช้แล้วก็ได้อ่า แล้วก็ได้หยังก็เงิน <laughs> กินหมูกระทะว่าซั่นซะเนาะ คืออ้ายฮักคนนี้เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเด้อทุกคนเด้ออ่า มีแต่สิแทนนามให้เพิ่นว่าอ้ายฮักจากฝั่งไทยเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ทางสาวเปียงก็ต้องขอขอบมกขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆ ที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวเปียง เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ <coughs> ไปมาทางใดขอให้มีแต่คนฮักคนแพงขอให้มีแต่คนยินดีต้อนรับเนาะขอให้เจริญในหน้าที่การงานทุกประการเด้ออ้ายเด้อ โดยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงในเด้อที่สำคัญก็คือ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แน่ทุกคนเอ้ยพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะโดยเดี๋ยวเข้าไปโอบไปล้มเข้าไปหาคุยกับน้องม่อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ สบายด
สบายีดี
โดยสบายดี อ่าน้องม่อมเนาะ
โดย
โดยบ่ได้มาหาโดนเติบแล้ว เป็นได้ใดสบายดีอยู่บ่
แม่น สบายดีอยู่
อืม ก็คือมื้อนั้นมีหนุ่มจากฝั่งไทยมาเล่นบ่
บ่ได้มา
บ่ได้มา
แม่น
เอ้าคือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นมา
บ่ได้มาฝากแต่ของมา
อืมเพิ่นบ่ได้มาฝากแต่ของมาบ่
อืม
โดย
อืม
คงไปเอาอยู่ไสซะน้องล่ะ
ไปเอาอยู่ซิโน
อืมที่เราไปเอาเพิ่น
อืมเอา
แม่น
อืม อืมอืมเพิ่นบ่ได้มาฮอดซ้ำเนาะ
แม่น
โอ้ฝากแต่เครื่องมาซื่อๆมื้อนั้นที่ว่าเฮาก็มาสัมภาษณ์เพิ่นว่าหนุ่มจากฝั่งไทยสิมาเล่นนำเนาะ
โดย
ทางน้องก็เออแต่งตัวรอ <laughs> แม่นบ่
แม่น
งามได้มื้อน่ะเนาะ
โดย
อ่า
อาบน้ำสระผมท่าเนาะมันแหละ
แม่น
แล้วก็ลื่นมาอีมือมือใหม่อีเนาะ
โดย
บ่แล้วเพิ่นว่าพาแต่เครื่องมาตู้เพิ่นก็ยังมีทันมาฮอดเนาะ
แม่น
คือมามื้อนี้เนาะทางเอื้อยและก็ทีมงานว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ่า เป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นสะพานบุญซะเนาะ
โดย
อืม
อ่าเป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นซะมีอ้ายฮักของสาวบุนเปี่ยงเนาะจากฝั่งไทยพู้นแหละเนาะเพิ่นก็ได้ให้สาวบุนเปี่ยงนำเอากล่องกล่องนี้ว่าซั่นซะมันเป็นกล่องเด้สาวบุนเปี่ยงก็บ่ฮู้ว่าทางในมีหยังแหน่
โดย โดย โดย
อืม
ถ้ารุ่นนำกันเนาะ
ก็ โดยก็เลยว่า อ่า เป็นกล้องเนาะเพิ่นฝากมาให้และให้เฮานะไปเอาให้
โดย
นำให้นำเอามาให้น้องม่อมเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
คือทางในนี่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีหยังแน่ก็มาลุ้นนำกัน
โดย
ก็เพิ่นก็บ่งบอกมาว่าให้นางให้ทางสาวม่อม เป็นคนแกะเองขายเองเนาะ
ใครเอง
โดย
อืม คืออ้ายคนนี้เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกเสียงเนาะน้องละ
โดย
มีแต่แทนนามให้เพิ่นว่าอ้ายใจดีก็แล้วกันเนาะ
โดย
อ่าอ้ายใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
จากฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็เอ็นดูเนาะ
โดย
เอ็นดูหรือว่าสงสารในตัวน้องหั้นแหละ
โดย
คือหลายๆคลิปเนาะที่ว่าเฮาก็ได้ทำการถ่ายทำลง ทางน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีเสื้อผ้านุ่งบ่
แม่น
อืม บางทีก็หนาวก็นุ่งแต่ตัวเก่าแขนสั้นเนาะ
โดย โดย
อ่าบางทีหนาวแห้งก็อยู่แต่ในเฮือน <laughs> ออกมาบ่ได้เด้บ่มีเครื่องนุ่ง
แม่น
โดยยามหนาวเนาะ
โดยก็โอเค ก่อนอื่นก็สิให้ทางน้องหม่อมเพิ่นแกะกล่องเลยเนาะทุกคน กล่องก็ใหญ่เติบอ่ะย่อไปก่อน
อืมอันนี้ก็เป็นกล่อง
อ่ะน้องหม่อมจับดู ไป
ของขวัญบ่สาวที่เปลี่ยน
อ่า <laughs> น่าจะแมน
อืม
โอ้ป้อตัวใหญ่กว่าตัวน้องหม่อมอีกเนาะ
อืม
อื มเป็นอะไรความรู้สึก ตื่นเต้นหรืออะไร
แม่น
ตื่นเต้นอยู่บ่ที่สิได้กล่อง
โดย
เอาแต่กล่องแน่เนาะของทางใน
ในของเออของสาวบุนเปียงเด้อทางไหนนะเลย
ทางในทีมงานเรา
ปั่นกับพลเอกละหน่อยน้องเอาแต่กล้องก็พอ
หยอกหยอก
ป้าน้องดีใจจนยิ้มมีฮุบ
หยอกเนาะ
โดย
กล่องบางใหญ่ คืออ่า ในความคิดของน้องเนาะคิดว่ามันมีหยังอยู่ทางใน
มีเสื้อผ้า
เราคิดว่ามีเสื้อผ้า
เดาเอาบ่
โดย
น้องตื่นเต้นแฮงจนยิ้มแบบไม่หยุดเลยยิ้มกว่าแต่เก่า
อืม เนาะเนาะอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวจะให้ทางน้องเพิ่นแกะเลย
โดย โดย
แกะได้บ่น้องล่ะ เป็นอะไร
เด้ดึงออกดูนะ
ไปเอามีตัดบ่หรือไง
บ่ดึงออกก็ได้นี่เอาออกตัวนี้ก็ได้นี่
เสียนเอารถน้องละเออเสียนเอารถเออ
เช็ดเอาก็ได้เออ อือ
อื
โอ้น้องกันเนาะ
ม โอ้น้องเพิ่นก็
เอามีตัดเป็นหยัง
น้องเพิ่นก็
บ่เอาออกก็ได้
มีบ่มี
แข็งแรงอยู่เด้แข็ง
อยู่
แกะเออ
แรงอยู่ได้อยู่ดิได้อยู่
แม่นเลยเอาออก
แม่นบ่
อืมคนแข็งแรงอยู่เด้อืม
เอาหลุดเอามาเธอละน้อยนี่อ่ะซอยแน่สาบุญเปียงอือ
อืม
ซอยก่อนก็ได้เด้อ
อืม
บ่แลซอยเอง
อื
มาเลยคือละ
มบ่แหละก็ได้ช่อยนะอืมช่อยน้องเพิ่นเนาะเออเอา
เดแกะทาง
ได้ได้บัตรนี้
เดแกะทางส้นมือนี่ก็ได้อะเนี่ยแม่น
ว่าเยอะ เอามีดตัด
ถ้ามีตัดเลยดิอืมเออ
อ้าวอ้าวเอาไป
อืมซอยเบาแลเออ
บ่แหละสิแกะช่อยอ้าวช่อยน้องเพิ่น
โยโย
ไม่ได้
อืมอืมบ่แหละแข็งแรงอะนะบ่แหละ
อ่ะ
แกะออกมาไหม
โซฟาหน่อยหนึ่งเออ
โอเคอะ
เอออันนี้ก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วโอ้
อืมว่าอิหยังเด้เนาะทางในมาดุ้นก็เด้ยว่านี่
ก
อิหยังเด้เนาะ
็ เป็นธงเนาะทุกคน
เป็นทุงแล้วก็ผ้าห่มบ่หรือผ้าแผลนี่นะ
อ่ะเบิ่งดูหาน้องละมีอย่างแน่
จับมาพึ่งดู
มีหยังแหน่วะนี่เนาะมีโอกระตาติอันนี้เนาะ
ปลาโทเป็นธงเนาะ
ได้แล้ว
อืมฮึเอาออกไปก็เอาออกก่อนเบิดเลยวะเบิดเลยเนาะอยู่ในกล่องอะ
อืมเด้เนาะเพิ่นฝากมาเนาะ
นี่ได้เพราะเราจะคุยกันมาแล้ว
ผ้าห่มบ่
มีหยังเป็นผ้าห่มบ่นะ
ผ้าห่มพื้น ผ้าห่ม
นี่เอาแก๊สมาใช้จะเบิ่งพึ่งแล้วแล้วเอาใส่แก๊สไว้เออ
แล้วมีไปแล้วแน่พึ่งออกมาเบิ่น
ผ้าห่มบ่มีหยังอันนี้
สนุกยังหู
บ่ต้องเอาออกมาพึ่งเบิ่ง
เบิ่งดูน้องหลางามอยู่บ่
เจ้านกกระลุ่นนำหั้นนะ
เออ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นแท้บอกเชื่อเห็นแล้ว
อืม อ๋อเสื้อสีชมพูเนาะอันนี้
อ่าพึ่งเบิ่งจักเจือดูหางามอยู่บ่
เออเด้อ
พอดีอยู่บ่ใช่
เอองามได้เนาะ
โอ้ยพอดีอยู่ได้
แม่นเพิ่นน้องเพิ่นยืดอีเนาะ
มักอยู่บ่น้องหลาเนี่ย
มัก
เออ
ทางน้องเพิ่นก็เว้ามีอย่าเป็ดแน่เนาะ
บ่ใส่เลยบ่ตอนนั้นเมื่อกี้นี้ บ่ใส่ลองมึงเลยบ่ลองใส่เบิ่งดูเจ้าพอดีบ่จักฮะ
เจอตัวนี้ก่อนก็ได้นี่
เออ ลองใส่เบิ่งดูสีใดสีหนึ่งก็ได้
เออลองใส่เบิ่งดูล่ะ ใส่ซบลงรถใส่ซบเข้ารถซบเบิ่งดู
สีนี่
ดีใจจนยิ้มบ่หุบเลยน้องหม่อมเพิ่น
อืมโอ้ยใส่เจ้าว่างามเลยบ่จักนี่ใส่เบิ่งดู
ใส่เจ๊ใส่แก
อืมยังหลายอย่างอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โดย
อืม
คือปักเดียวก็เดียวก็เต็มหมดหนักเคยเดียว
ว้าโตใส่ได้บัดนี้งามมาได้บัดนี้น่ะเสื้อใหม่แล้วเอามีหยังอะน่ะ
เอ้า เอ้า
ใส่ไปบัดมีช่องมาบัดนี้
ป๊าด
เอ้าเสื้อไปมันมีสองเว้
โอ้สะไพแล้วบัดนี้
ย
ไปเลย
เปิดเบิ่งดูน้องล่ะ
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดูน่ะออกมาในทงเสือเลยนะทางเจ้านกเมียน
อ๋
จับใส่
ว้า
อโตยังคือให้เบิ่งดูฮะ
จับจับยังดูเลย
อ่า
จักใบนับเป็นอยู่บ่
จับใบน่ะ
นับบ่เป็น
เลย
มาทางสนุกจะหนับเบิ่ง
อ่านับก่อนเนาะ
มาเห็นก็ไหวทางสนุก
มาเธอใส่เบิ่งเบิ่งมีไฟ
อ๋อผู้
เบิดแล้วบ่
เอานกเพิ่นก็นับดีๆด้วยนะ
มีใส่แล้วมั้ง
หนึ่ง
อืม
ไอ้เพิ่นเป็นไฟเออเนี่ย
สอง สาม
มีโซ่ทองกับไฟอีกด้วย
สี่
เอานับไม่ใช่ว่านับไปก็นับโฮมกันเลยเนี่ย
สี่ห้า
เอาแหล้ว
หกเจ็ดแปดเก้า
ไฟไว้
สิบ
บอกบอกเอง
เอ็ดสองสาม
แล้ว
สี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้าเอ้าจับ
สิบเก้า
สาวสาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวห้าใบ
เป็นเท่าไรบัดนี้
อืมจะหาใบว่าเป็นเท่าไดจะหา
ห้าร้อยบ่
มิว
เอ้า
ทางขนมกับมิวเงินบาทเนาะ
หาใบก็ร้อยหนึ่งเห็นบ่
เออ
อืมห้าร้อยว่ะเออ คนนับก็บ่เป็นเออนับแล้วก็บ่ฮู้ว่าเท่าใด
มีได้หนังสือเนาะคนนับ
โดย
เอ้าเอามาเบิ่งอยังแม่
อ้าว น้องหล่ายังบ่ได้เบิ่งเบิดเจ้า
ยังไม่ได้หมดได้
อืมยังบ่เบิ่งบ่จำน้องหล้าเพิ่นอยู่
เจอต้องเจอก็ได้เด้อนั่นน่ะ
ตื่นเต้นแฮงเลยเลยสิเอาเมื่อนะ
เอออยากเมื่อแล้วน้องหล้าเจ้าจะเดียว
เออ
ใจ
เออ อืมหั้นดิใส่เสื้อนี่ก็งามเลยเนาะ
เออ
ผู้ส่งก็ส่งขัดเข้าของเพิ่นยังงามส่งเพิ่นน่ะ
เออเบิ่งเด้อ
มีแต่เสื้อว่าเออเสื้ออีกได้น่ะพึ่งมันดูล่ะ
พื้นนี่แม่น้องล่ะ
คืนก่อน
พึ่งมันดูล่ะใหญ่อยู่บ่พอดีอยู่บ่เนาะอันนี้เนาะ
เอ อ
พอดีอันเสื้อแขนสั้นนี่
ใส่เอสเนาะใส่เอส
พึ่งมันดีๆดูฮะน้องล่ะพึ่งมันดีๆดูอ๋อ
หาจะพอดีอยู่เพราะว่ามันเป็นไซเอส
เลยยังอยู่ยังมีหลายตัวอยู่พึ่งให้มันหมดนะ
อื ม
ป้าได้หลายตัวเนาะ
พึ่งเบิดเนาะน้องหล่ะเอ้ยเออ
ตาอันจักไฟอยู่ไหน
ห่าน อ๋อมีแต่เสื้องามๆเนาะ
อ
เลยืมีแต่ตัวพอดีเลยเนาะ
ม
โอ้ยจะสี่ตัวจะต้องไปแล้ว
พึ่งมันก็คักน้องหล่ะเอ้ย
เพิ่นกะเนาะ
เออ ตัวนี้งามเนาะ
พอดีหัด
อ่ะนุ่งเบิ่งดูค่ะน้องหลาตัวนี้
เอ้าแก่ บ่ถ่ายคลิปแล้วก็จะเกินน้องนุ่ง
มื้อหน้าก่อนก็ได้เนาะ
อื
แม่น
มพอดีหัดหุ่นมาได้ก็ไปใส่นั่นน่ะเนาะ
แม่นมีแต่ตัว
โดย
อืม
งามๆ
ว้า
คือมึงดูได้อยู่บ่ในธงเชิญนะอันนี้นะเบิ่งข้างแน่ได้
อิหยังอันนี้
สิถึกหรือแพงสีแดงต้องมาก่อนเพิ่นว่า เออ
มากินนี่ทางสมัยค่ะกะลิเนาะตกโปะลง
เอ่อ
อืมเอาพึ่งพึ่งดูน้องล่ะพึ่งดูนะ
บ่มีตัวนี้บ่มี
พึ่งก็คักดูฮะ
ตอนนั้นเป็น
เออเสื้อแขนยาวเนาะ
อืม
อืมเบ
พอดีแล้วกันลมเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ยาว หกสามเลย
อืมโอ
แขนสั้นสามแขนยาว้สามหก
บ่
อื
แขนสั้นกะ
ม
ประมาณสี่นี่แหละ
อ้าวส่งบ่มีเนาะไปส่งเนาะมีแต่เสื้อ
เออเบิ่งเลยใครมึงตัวนี้มีอย่างแน่
ฮะ
ยาซาร่าบ่มีแมน้
โอ
ยาบแล้วก็ยาทิพพี่
อ
แม่น
มีแพทย์
า
DI เนาะเอาไว้
ออกมา
DI
ดีวัด
ดีว่า
มีหยังแหน่ล่ะ
ออกมาเรียนกันนี่ได้แล้วได้แล้ว
เออ อ
เรียกมันโปงไว้ทางหน้านี่
โอ้ยนั้น
อันนี้เด้ อันนี้เด้ธงอิหยังอันนี้ฮะ
แก้ตรงนี้ยังแก้ครับ
สบู่ ยาถูแขวเออหลายอย่างอยู่เพิ่นถามมา
อีสที่หัวน้องเนาะ
ซ้ำสิใส่เนาะ
ป๋อแบบยังถุงใหญ่นี่กันเนี่ย
เออที่นั่นแหละ
ป๋อ
เออเป็นไฟเรื่องบัตร
ถุงละร้อยสองร้อยหัวยักษ์น้อยนี่ฮะ
เออ
นี่ร้อยสเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ
เออเอ้อ
ซ้ำสิใส่น้องหลายมาบัดนี้ก็คือสีแบบเกลี้ยงกลองขึ้นแล้วเนาะ
อ๋อ เออ
แปลงที่ผ่านบอกป้า
โอ้ น้องเพิ่นก็จกๆทั้งยิ้มไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออโอ้
ดีใจ
จกแช่ๆออกนะเนี่ยเออ
โอ้โถ
ได้
หลายเลยเนาะ
เออนกก็บุญก็คุ้นเพิ่นบัดเลย
มันนี้ได้เงินเลยเยอะพี่แล้วถือเงินนะ
ซื้อเอง
ถือเองหูจักอยู่บ่
โดย
คือมีพระไว้นะแม่
อืม
เป็นเป็นแนวใดดีใจอยู่บ่
แม่น
อืม ก็คืออ่ะเป็นของขวัญปีใหม่ซะน้องละ
โดย
โดย
อืม แต่ว่าส่ำนี้ก็ดีใจแล้วแม่นบ่
อืม
แม่น
โอ้แต่ยังบ่ทันเบิดเด้อน้องละเด้อ
โดย
โดย
อ่า ยังมีเนาะ
ยังมีอีกท่อนหนึ่ง แต่ก็จะกลายจังหน่อยแหละ
โดย
น้องก็คือสิยิ้มอยู่ปีแรกได้เห็นนะ ยังมีอีอยู่
ยังยังมีอีกเนาะคือเพิ่นก็ฝากเงินมานำ
ยังมีอีอยู่ โดย
ฝากเงินมาให้น้องไปอ่ากินหมูกระทะว่าซั่นซะ
กินหมูกระทะ
อืม
เนาะ คือเพิ่นก็เห็นทางน้องออกคลิปในมื้อนั้นเนาะ
ว่าจะกินทั้งหมูกระทะเนาะแบบน้องก็ยากแม่น
แม่นเพิ่นว่าบ่เคยกินเนาะ
อืม
เพอทางน้องนี่ก็เว่าเอาไปว่า กินแต่กบแต่เขตหั้นนะแกง
ยังบ่เคยกินจักเทื่อบ่หมูกระทะบ่ล่ะ
โดย
บ่
ยังบ่เคยกินจักเทื่อลีนี่
โดย
เอ
แม่น
อ เคยกินแต่ยังซะ
ก็เขียนบ่
กบเขียด
กบเขียดอ้า
แม่น
แตต้มบ่ว่าต้มกบต้มเขียดบ่น่ะบ่
ปนบ่
แม่น
ป่น
หน่อไม้ก็ว่าได้ช่องซ้ำแนงหั้นนะยาม
โดย
อ
แรงมันมีอ้อกื มีค่ะนะ
ม อืมอืมอืมว้าตัวบัดเนาะ
ปลาสีสุบสีอะนะเข้ากับเสื้อเลยเนาะ
เฮ็ดได้น้องหลานสิใช้ผู้เดียวเบิดอยู่บ่
บ่เบิด
เดือนหนึ่งสิเบิดอยู่บ่นี่บ่เบิดซ้ำบ่แล้วเนาะ
บ่เบิด แม่น
สามเดือนเบิดบ่
บ่เบิด
บ่เบิดเนาะ
ได้ทั้งกองน้อยกองใหญ่เนาะ
ตายเนาะสามเดือนก็บ่เบิดนั่นนะ
มึกกับว่าแล้ว
อื
ยิ้มตลอดเลยเนาะรู้สึกว่า
ม
แม่น
ดีใจแฮง
บัดเสื้อยืดเสื้อน้อยเสื้อนะเบิ่งมื้อหน้าใส่อ้ายเบิ่งให้เด้อมื้อหน้าเด้อพอดีอยู่บ่
โดย
เจอไอแหลมมาเบิ่งค่ะนะ
เออหักเสื้อนี่ฮะคือแล้วเนาะใส่เนาะงามแล้วเนาะอันใส่เนาะ
คือแหละแบบว่าโตเพิ่นน้อยเด้
ไปสี่คนรถ
พอดีว่าน้องหลานน้องอ่างะแขนออกเด้ออันดิอ๋อ
ใหญ่กว่าอี แคนมัน
พอดีอุ่นบ่ยามหนาวยามเนาะ
โดย
เสื้อเบิ่งดูหมวกมันแม่นน้อยบ่
เออ เออซบเป็นเสรูปหมวกนะอันดิโอ้ยพอดีเนาะสมแดงไปลอยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเข้ากับสีเสือเลย
โดย
อื
โดย
ม
เอาเลยมาบัดนี้
ต้องสนุกบอกให้น้องลองเสื้อหมวกเบิ่งฮะ
เอาออกก็ได้น้องหลาเอาออกก็ได้บัดเอ
เลยเนาะคือแบบว่าเด็กน้อยเกิดใหม่นะ
แบบกระหม่อมยังมีอุ้มมานะ
โดย
เออ
แม่น
อืม
เป็นตำแพงเนาะ
โดย
โอเคอ่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะทุกคน
อ
โดย
ื
ทางเราก็เอาเป็นเงินกีบมาให้เพิ่นเพิ่นฝากมาให้กินหมูกระทะก็หาร้อยบาทเนาะ
ม อื
โดย
โดย
ม
โอเคเอาน้องละครับเอา
อ
เอาละให้เอื้อยบ่นี่
ืม
โดยโดย
อืมเท่าไรน้องหล่ะนับเบิ่งดูหั่นล่ะ
แป๊บ
จักใบบัดนี้
เออฮะ
บ่ฮู้วะ
โอ้โหเอ้ยบ่ฮู้เนาะ
โดยโดยอะ ก็มีแต่ว่าสิให้ทางน้องเพิ่นเนาะขอบบุญ
โดย
โดย
ขอบคุณบัดนี้
โดย
แล้วก็อวยพรให้เพิ่นเลยว่าซั่นซะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจฝากของมาให้เฮาเนาะ
โดย
อ่า
อืม
อวยพรเลยน้องละ
อวยพรเพิ่นเลยขอบใจเพิ่นเลยหั้นนะล่ะ
ขอบใจเด้อ
อืม
โดย
ทางน้องเพิ่นก็เว้ามีจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ก็อ่าขอให้ได้ใดขอให้อ้ายเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮง
โดย
แม่น
อืม
อ่า ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีก็ว่าไปเนาะ
โอ้
โดย
ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดยทางน้องเพิ่นก็เว้ามีจะเป็นอะไรก็ซอยน้องเพิ่นเว้า
โดยคือทางเฮานี่ก็อ่ะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
โดย
แล้วก็ทางเฮาแล้วก็ทีมงานพร้อมด้วยน้องม่อมก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ และก็เอ็นดูสงสารทางน้องม่อมเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อ่า ในความน่าฮักและก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์เพิ่นเนาะ
เอ็นดูนะ
โดย
โดย
แบบว่าเออ เห็นบ่มีเสื้อผ้าอิหยังใส่เพิ่นก็แบบว่าอยากช่วย ในเบื้องต้นเนาะน้องละ
โดย
และก็เงินจำนวนหนึ่งว่าซั่นซะ
โดย
อ่ะหลายอยู่บ่สำหรับน้องเงินนี่
ได้
หลายน้องก็มี
อ่าถ้า
อื
เคยได้เนาะ
ม
โดย
ถ้าว่าไปหากบหาเขียดมาขายนี่จักมื้อจังสิได้ส่ำนี้
บ่ได้มันซื้อมันถือได้สามพัน
แม่นแล้วเพื่อจะหาได้หมดมือเนาะ
อืมสาวพันได้หน่อยเดียวเนาะ
เพื่อขุดแล้วมันก็ดองไปได้ซะ
บางที
บ่น้องละบ่ได้เงินแล้วบ่ซื้อบ่ส่งบ่คือว่าเห็นขาดเข่าอยู่เนาะสาวบุนเปี่ยงเนาะแม่นบ่
โนเป็นสไตล์เนาะ
ส่งขาด เออ
โดย
บ่เฮาย่างไปยันไหม้แล้วเกาะขาแหล้วเออ
อืม
อืม
ก็แบ่งไปซื้อเนาะ
โดย
อืม
อ่า ที่เหลือก็ไปซื้อหมูกระทะมาซิมเด้อ
อื
โดย
ม
ไปอันแนะนำทางห้านนั้น
โดย
ไปทางห้านซิโนหั้นเด้อมันยังได้หลายหั้นนะ
โดย
อืม
โดย
คันไปห้านอื่นแหละ ราคามันก็จะแพงหั้นนะ
โดย
พอไปห้านนั่นนะโหหนึ่งร้อยปลายบ่อยู่ในห้านตัวนั้นนะ
หัวละร้อย
โหละร้อยหั้นนะ
แม่น
โดย
เอาประมาณจากอันสองสุดนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ
น้อย
หรือว่าไปกินอยู่ห้านก็ได้ แต่ขอเฮอน้องนะกินให้มันหมดได้ทำไปกินอยู่ห้านใช่แล้วเพิ่นปรับไหม
โดย
อื
แม่น
ชาวนกคือบ่พาน้องเพิ่นไปกินซะ
แม่ยันน้องน้องเพิ่นมีโสดแน่
เออ
ยันน้องเพิ่นมีอิ่มพร้อม
น้องเพิ่นบ่ฮู้เนาะหม้องไป
โดย
โดย
อืมเอ้า
มีแต่ว่าให้เอื้อยหรือว่าให้อ่าไผก็ได้เนาะที่ว่ารู้จักไปซื้อมากินนำกันก็ได้อยู่เรือนอยู่ซาน
โดย
อืม
กินแบบ
โดย
อ่ะ
ครอบครัวก็ได้เนาะแต่ถ้าว่าห้าน
แม่นแบ่งกันกิน
ห้านโตทางนั้นชาวเปียงเว้านี่นั่นมันเยอะราคาถูกแน่หั้นนะ
โดย
เพราะว่าทางน้องก็ไว้อันซื้อส่งเนาะแต่ถ้าไปห้านตัวนั้นราคามันก็จะแพงกว่าขีดละแสนปลายบอกตัวนั้นนะเป็น
แม่น
โดย
โหลเนาะต้องเอาไปเอาบุฟเฟ่ต์เอา
โดย
มีครบเบิดซุอย่างเลยเนาะ
แม่น
ถือว่าอันนี้
ไปซื้อเอา
คือเครื่องนี่นะเครื่องใช้เครื่องซอยที่ว่าเพิ่นฝากมาให้นี่เนาะ
แม่นมีครีมทาผิวแล้วก็
แม่น
เพิ่น
สบู่น้ำบ่
เพิ่นรู้ว่าช่วงนี้มันยามหนาวเนาะทุกคน
สบู่ ยาสระผมอืม
ยาสระผมน้ำเนาะ
พลอยถูแข้วแล้วก็ยาถูแข้ว
คอยทูแก้วกับซี่อ่านผู้ได้นะ
ใส่เบิดอยู่บ่น้องล่ะ
บ่เบิด
โดย
ได้กลุ่มยำนาวอยู่เนาะยำนาวก็เพิ่มมันจะวิทย์ก็เดินสามเดินสี่พู้นแหละ
อืม ตกแรงบ่ได้น้องหลาเนาะจังสิเบิดเนาะถ้าเจ้าใช้ผู้เดียวนะ
แต่สนุกนี่ก็ได้อยู่บ่ทิศหนึ่ง
ดีใจบ่ดีใจอยู่บ่ที่ว่าสิได้ใช้ครีมทาผิวครั้งแรกในชีวิต
ดีใจ
อืม เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ คือเว้าเลยเนาะอ่า หน้าตาเพิ่นก็บ่ได้แต่ง
อืม
อย่างทาก็ทาแต่ลิปสติกเนาะอ่า
แม่น
อืม
คือหน้าสดได้ทุกคนเลยเพิ่นบ่ได้ตบบ่ได้แต่งหยังเนาะ
อืม
มีมีสบู่บ่นั่นนะมีสบู่น้ำเนาะ
โดย
มีสบู่สูหน้าน้ำแล้วก็สูกระโตน้ำ
อืม
โดย
ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ
แม่น
มีผ้าห่มพร้อม
ก็มีแต่ว่า คือสิประหยัดงบได้โดนเติบอยู่เนาะ
โดย เพราะว่า
แม่น
อ่า
ทางเฮานี่ก็ราคาแพงได้ตัวนี้นะตัวกูดใหญ่ๆนี่ นี่ <laughs> ราคาแพงนะ
โดยโดย
โดย
เป็นอะไรบ่าวแหล่เคยลาวมีหยังเพิ่มเติมบ่
โดยอันนี้ก็
เบิด
เว้ามาก็เป็นเวลา
ดนเนาะ
สมควรแล้วเนาะโดนเลย
โดย
ยันน้องเพิ่นก็เหนื่อยเนาะแบบนางดนนะนะ
โดย อืม
ดีใจแห้งเบิ่งทรงนี่ค่ะเนาะยิ้ม
อืม
ยิ้มแบบไม่หุบเลย
ตลอดเวลาเลยทุกคนเลย
กว่าแต่ละมือเลยเนาะ
มีแต่ว่าเฮากับทีมงานเนาะสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนว่าซั่นซะ
อืม โดย
โดย
มีหยังก็สิมาอัปเดตในมื้อหน้า
โดย
ถือว่าภารกิจมื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะอ่
โดย
โดย
า คือเอาเครื่องเอาหยังมามอบให้เพิ่น
ถึงมือแล้วเนาะ
อ่าถึงมือเพิ่นแล้วทุกคนเลย
โดย
อืม
น้องเพิ่นก็ได้หับไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นคือทางเฮาก็มีแต่สิขอตัวกลับบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยก็มีหยังก็สิมาแจ้งอีกเด้อในคลิปหน้าเด้อ
โดย โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายด
สี บายด
สบาย
สบายดี ี